สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia ไปที่กัมพูชากันบ้าง ล่าสุดนะครับ กัมพูชาและจีนได้เปิดการก่อสร้างใหม่ที่ฐานทัพเรือเรียม จังหวัดพระสีหนุ ท่ามกลางข้อสงสัยของสหรัฐที่ว่า จะมีการอนุญาตให้จีนใช้ฐานทัพเรือแห่งนี้หรือไม่ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวคาเมไทมส์รายงานว่า เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2565 พลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา และนายหวังเหวินเทียน เอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงพนมเปญเป็นประธานร่วมกันในพิธีเปิดหน้าดินโครงการพัฒนาฐานทัพเรือเรียมในจังหวัดพระศรีอนุ และว่าการก่อสร้างอู่ซ่อมเรือและฟื้นฟูท่าเรือเป็นเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลจีนแก่กองทัพเรือกัมพูชา โดยเน้นที่ประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ ประการแรกให้ฟื้นฟูที่ตั้งของกองทัพเรือที่ฐานทัพเรือเรียม เพื่อให้สามารถควบคุมที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่มีอยู่ได้จริง ให้มีค่ายป้อมพร้อมอาคารสำนักงานใหญ่ อาคารสำนักงานทุกพื้นที่ เช่น อาคารหอประชุม อาคารโกดัง อาคารบันเทิง โรงอาหาร สนามกีฬา อาคารต้อนรับระดับชาติ นานาชาติ การก่อสร้างระบบไฟฟ้า ระบบน้ำ ระบบระบายน้ำ เป็นต้น ประการที่ 2 ช่วยซ่อมแซมเรือเก่าที่ล้าสมัย ซึ่งกองทัพเรือกัมพูชาไม่สามารถซ่อมแซมได้ โดยมี 8 ลำที่จะซ่อมแซมในจีน และท่าเรือลอยน้ำ 2 แห่ง 1 ลำที่มีความจุ 600 ตัน ซ่อมแซมในจีน และอีก 1 ลำ 700 ตันจะซ่อมแซมในกัมพูชา และช่วยเสริมเรือสำหรับบริการด้านเทคนิคเช่น เรือลากจูง 2 ลำ หรืออุปกรณ์อาหาร 1 ลำ 3 ช่วยสร้างและขยายโรงพยาบาลสำหรับงานภายในกองทัพเรือ และประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ ประการที่ 4 ช่วยสร้างโรงซ่อมอู่แห้ง และทางเลื่อนเพื่อซ่อมแซมเรือทุกประเภทที่กองทัพเรือกัมพูชาใช้ ลดการส่งเงินและลดงบประมาณของประเทศที่สิ้นเปลือง อีกทั้งการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขา รวมถึงอุปกรณ์บนเรือเอง เรียนรู้ที่จะขับซ่อมแซม บำรุงรักษา และศึกษายกระดับขีดความสามารถ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการซ่อมแซม หรือติดตั้งเรือขนาดกลางด้วยตนเอง ศึกษากฎหมายการเดินเรือแห่งชาติ และระหว่างประเทศเพื่อขยายความร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคและทั่วโลก ประการที่ 5 ช่วยสร้างท่าเรือเปิด 2 แห่งสำหรับเรือรบขนาดเล็กและขนาดกลาง ประการที่ 6 เพื่อช่วยฟื้นฟูเขื่อนที่มีอยู่ ซึ่งความลึกของน้ำยังตื้น โดยมีความเป็นไปได้สูงที่เรือขนาดกลางจะเคลื่อนเข้าและออกอย่างราบรื่น 7 จัดหาเครื่องแบบทหารให้กับกองทัพเรือกัมพูชาใช้จำนวน 36,900 ชุด นอกจากนี้คณะกรรมาธิการของทั้งสองประเทศยังคงศึกษาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดต่างๆสำหรับการฝึกอบรม ทักษะทางเรือเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ด้านความปลอดภัยในด้านความมั่นคง ความสงบเรียบร้อย การบรรเทาภัยพิบัติ การก่อการร้าย ความรุนแรง การค้าอาวุธ และยาเสพติด อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวจากสื่อของสหรัฐอเมริกาว่า สิ่งก่อสร้างใหม่ภายในฐานทัพเรือเรียมของประเทศกัมพูชา มีวัตถุประสงค์สร้างขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อใช้งานของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน แต่ทางกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาออกมาตอบโต้โดยระบุว่าโครงการที่เกี่ยวข้องกับฐานทัพเรือเรียมไม่เคยเป็นความลับ ครับก็น่าจับตานะครับสำหรับท่าทีของจีนในกัมพูชาต่อกรณีฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชา รวมทั้งท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่ได้ออกมาแสดงความกังวลในเรื่องนี้ แต่กระนั้นก็ตามก็คาดหวังว่า เหตุการณ์นี้ จะไม่นำภูมิภาคนี้ไปสู่ความวุ่นวายแบบที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอื่นๆของโลกครับ